สวัสดีครับ รายการริมบึงพาส่องวันนี้ครับ เราพาคุณผู้ชมมาส่องวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณครับ รายการตรงหน้าของท่านตรงนี้ครับ เป็นรายการท้าวเวสสุวรรณของวัดบ้านไร่ และก็วัดจุฬามณี รายการท้าวเวสสุวรรณของวัดบ้านไร่มีอยู่สองรุ่นครับ มีเจริญทรัพย์เจ็ดสิบสองปี และก็ทรัพย์มหาศาลหลวงพ่อทองบ้านไร่ครับ ส่วนรายการของวัดจุฬามณีนั้นท้าวเวสสุวรรณจะเป็นรุ่นคุ้มภัยให้ลาภนะครับ รายการแรกที่เราจะหยิบขึ้นมาส่องก็คือรายการเจริญทรัพย์เจ็ดสิบสองปีนะครับมาครับ รายการเจริญทรัพย์เจ็ดสิบสองปี รายการนี้เป็นเนื้อเงินหน้ากากทองคำแท้ครับ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับรายการหน้ากากทองคำนะ เป็นเนื้อเงินลงยาเขียวเหนียวซับครับด้านหลังรันเลขโค้ดนัมเบอร์กำกับชัดเจนครับมีพระราหู เทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาและก็มีพระสังกัจจายครับผู้เปลี่ยนไปด้วยโชคลาภอุดมสมบูรณ์นั่นเองนะครับ นี่คือเจริญทรัพย์เจ็ดสิบสองปีเหมือนกันนะครับเป็นตัวกรรมการสร้างน้อยมากครับวัตถุมงคลรายการนี้ ส่วนทรัพย์มหาศาลพ่อทองบ้านไร่ครับ รายการนี้มีประสบการณ์เรียบร้อยนะครับ นี่ก็คือเนื้อเงินหน้ากากทองคำเช่นเดียวกันครับเลขหกตัวเดียว คมชัดสวยสดงดงามอีกหนึ่งรุ่นครับ ส่วนรายการต่อไปครับ จะเป็นรายการคุ้มภัยให้ราบหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีครับ รายการนี้เมื่อก่อนเปิดตัวราคาสูงมากๆแต่ตอนนี้สูงกว่าอีกนะครับ นี่คือเนื้อนวะโลหะครับลงยาสีแดง ส่วนรายการนี้จะเป็นเนื้อเงินลงยาแดงครับ ใครมีรุ่นไหนใครมีเหรียญใด สามารถคอมเมนต์แจ้งกันได้นะครับถือว่ามาการพูดคุยซึ่งกันและกันเนาะนะครับตอนนี้ท้าวเวสสุวรรณหลายท่านหลายๆคนตามเก็บและเช่าหาบูชากันเยอะมากๆ ใครมีรุ่นไหนคอมเมนต์บอกกันกันแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาเลยครับ อี พี หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปส่องรุ่นอะไรนั้นติดตามไว้นะครับแล้วพบกันครับสำหรับวันนี้ลาเลยครับฝากติดตามเพจไว้ด้วยครับเก้าริมบึงทีมงานริมบึงพระเครื่องโคราชครับ ลาเลยครับสวัสดีครับ